สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม หนุ่มธรารักษ์ดินกันอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินติดคลอง ใกล้ลาดยาง วิวภูเขา เดินทางสะดวก วันนี้ผมมีมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงสวยๆของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ที่ดินแปลงนี้มีขนาด 4 ไร่ 58 ตารางวา ขายในราคา 780,000 บาท เฉลี่ยไร่ละ 190,000 บาทเท่านั้นครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง และฟรีค่าโอนด้วยนะครับ ราคานี้คุ้มค่ามากๆครับ ที่ดินแปลงนี้ติดคลอง มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ดินดี น้ำดี เดินทางสะดวก ใกล้ถนนลาดยางเพียง 100 เมตร มีน้ำประปาและเสาไฟฟ้าหน้าแปลง มีเพื่อนบ้าน ติดชุมชน และห่างจากโรงเรียน 700 เมตร อนามัย วัด 5 กิโลเมตร อำเภอหนองมะโมง โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เซเว่น ธกส. 17 กิโลเมตร อำเภอวัดสิงห์ วัดปากคลองมะขามเฒ่า 29 กิโลเมตร อำเภอเมืองอุทัยธานี วัดท่าซุง 38 กิโลเมตร อำเภอเมืองชัยนาท สวนนกชัยนาท 44 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพ 206 กิโลเมตรครับ ที่ดินของเราเหมาะสำหรับปลูกบ้าน บ้านสวน โคกหนองนา หรือซื้อเก็บเก็งกำไร ก็คุ้มค่ามากๆครับ และที่สำคัญน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆที่ดินกันเลยครับ ที่ดินสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูล และนัดชมที่ดินได้ที่เพจธรารักษ์ดิน หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0971565392 0958078999 ผมหนุ่มธรารักษ์ดิน ยินดีให้บริการ ขอบคุณครับ